พี่ดีใจใช่ไหม ที่เราจะมีลูกด้วยกัน พี่ดีใจใช่ไหม ที่เราจะมีลูกด้วยกัน
สวัสดีครับបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការរៀនភាសាថៃបាទថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីប្រយោគផ្សេងៗចេញពីរឿងភាគថៃបាទដែលមានឈ្មោះថា Krongkam បាទឬជាភាសាខ្មែរនិយាយថាទ្រនំកម្មបាទចង់ដឹងថាមានប្រយោគអ្វីខ្លះតោះយើងទៅតាមដានទាំងអស់គ្នាបាទ
พี่แต่งตัวแบบนี้ หนูไม่คุ้นเลย พี่แต่งตัวแบบนี้ หนูไม่คุ้นเลย พี่แต่งตัวแบบนี้ หนูไม่คุ้นเลย
พี่แต่งตัวแบบนี้หนูไม่คุ้นเลยพี่แต่งตัวแบบนี้หนูไม่คุ้นเลยបាទបងតែងខ្លួនបែបនេះអាអូនមិនស៊ាំឡើយបងតែងខ្លួនបែបនេះអូនមិនស៊ាំឡើយបាទคำว่าแต่งตัวแต่งตัวបាទแต่งตัวแปลថាតែងខ្លួនតែងខ្លួនបាទไม่คุ้นไม่คุ้นបាទไม่คุ้นแปลថាមិនស៊ាំមិនស៊ាំបាទต่อไปครับ
หล่อเหมือนพระเอกหนังเลยใช่ไหมล่ะ หล่อเหมือนพระเอกหนังเลยใช่ไหมล่ะ หล่อเหมือนพระเอกหนังเลยใช่ไหมล่ะ
หล่อเหมือนพระเอกหนังเลยใช่ไหมล่ะหล่อเหมือนพระเอกหนังเลยใช่ไหมล่ะសង្ហាដូចតួឯកកុនមែនទេសង្ហាដូចតួឯកកុនមែនទេបាទคำว่าพระเอกพระเอกបាទพระเอกแปลថាតួឯកតួឯកតែជាតួឯកប្រុសបាទតួឯកប្រុសបាទต่อไปครับ
เหมือนคนที่หนูไม่เคยรู้จักมากกว่า เหมือนคนที่หนูไม่เคยรู้จักมากกว่า เหมือนคนที่หนูไม่เคยรู้จักมากกว่า
เหมือนคนที่หนูไม่เคยรู้จักมากกว่าเหมือนคนที่หนูไม่เคยรู้จักมากกว่าដូចមនុស្សដែលអូនមិនធ្លាប់ស្គាល់ច្រើនជាងដូចមនុស្សដែលអូនមិនធ្លាប់ស្គាល់ច្រើនជាងបាទคำว่าเหมือนเหมือนแปลថាដូចដូចបាទ รู้จัก รู้จัก បាទប្រែថាស្គាល់ស្គាល់បាទต่อไปครับ
พี่ก็เป็นพี่ชายคนเดิมของเรณูนั่นแหละ พี่ก็เป็นพี่ชายคนเดิมของเรณูนั่นแหละ พี่ก็เป็นพี่ชายคนเดิมของเรณูนั่นแหละ
พี่ก็เป็นพี่ชายคนเดิมของเรณูนั่นแหละ พี่ก็เป็นพี่ชายคนเดิมของเรณูนั่นแหละ បងក៏ជាបងឆៃមនុស្សពីមុនរបស់រេនូនឹងហើយបងក៏ជាបងឆៃមនុស្សពីមុនរបស់រេនូនឹងហើយបាទคำว่าคนเดิมคนเดิมแปลថាមនុស្សពីមុនមនុស្សពីមុនបាទពាក្យថាนั่นแหละนั่นแหละបាទนั่นแหละแปลថានឹងហើយនឹងហើយបាទต่อไปครับ
พี่หนูถามจริงๆเถอะ พี่ดีใจใช่ไหม ที่เราจะมีลูกด้วยกัน พี่หนูถามจริงๆเถอะ พี่ดีใจใช่ไหม ที่เราจะมีลูกด้วยกัน พี่หนูถามจริงๆเถอะ พี่ดีใจใช่ไหม ที่เราจะมีลูกด้วยกัน
พี่หนูถามจริงๆเถอะ พี่ดีใจใช่ไหมที่เราจะมีลูกด้วยกัน พี่หนูถามจริงๆเถอะ พี่ดีใจใช่ไหมที่เราจะมีลูกด้วยกันបងអូនសួរមែនតែនបងសប្បាយចិត្តមែនទេដែលយើងនឹងមានកូនជាមួយគ្នាបងអូនសួរមែនតែនបងសប្បាយចិត្តមែនទេដែលយើងមានកូនជាមួយគ្នាคำว่าดีใจดีใจแปลថាសប្បាយចិត្តសប្បាយចិត្តបាទมีลูกมีลูกបាទมีลูกแปลថាមានកូនមានកូនបាទต่อไปครับ
ดีใจสิ ถามอะไรอย่างนั้น ดีใจสิ ถามอะไรอย่างนั้น ดีใจสิ ถามอะไรอย่างนั้น
ดีใจสิถามอะไรอย่างนั้นดีใจสิถามอะไรอย่างนั้นดีใจสิถามอะไรอย่างนั้นសប្បាយចិត្តសួរអ្វីអញ្ចឹងសប្បាយចិត្តសួរអ្វីអញ្ចឹងបាទคำว่าดีใจดีใจแปลថាសប្បាយចិត្តសប្បាយចិត្តបាទคำว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแปลថាអញ្ចឹងអញ្ចឹងបាទต่อไปครับ
คิดมากไปได้ คุณหนูออนก็ขอตามมาซื้อของที่นี่น่ะ คิดมากไปได้ คุณหนูออนก็ขอตามมาซื้อของที่นี่น่ะ คิดมากไปได้ คุณหนูออนก็ขอตามมาซื้อของที่นี่น่ะ
คิดมากไปได้ คุณหนูออน เขาขอตามมาซื้อของที่นี่นะ คิดมากไปได้ คุณหนูออน เขาขอตามมาซื้อของที่นี่นะ គិតច្រើនពេកហើយ អ្នកនាងអនគាត់សុំតាមមកទិញរបស់ឬទិញទំនិញទីនេះគិតច្រើនពេកហើយអ្នកនាងអនគាត់សុំតាមមកទិញអីវ៉ាន់នៅទីនេះបាទคำว่าคิดมากคิดมาก ប្រែថាគិតច្រើនគិតច្រើនបាទซื้อของซื้อของ ប្រែថាទិញអីវ៉ាន់ទិញអីវ៉ាន់បាទต่อไปครับ
ที่ตาคลีไม่มีของถูกใจให้ซื้อหรือไง ที่ตาคลีไม่มีของถูกใจให้ซื้อหรือไง ที่ตาคลีไม่มีของถูกใจให้ซื้อหรือไง
ที่ตาคลีไม่มีของถูกใจให้ซื้อหรือไง ที่ตาคลีไม่มีของถูกใจให้ซื้อหรือไง នៅតាឃ្លីមិនមានអីវ៉ាន់ត្រូវចិត្តឲ្យទិញឬយ៉ាងម៉េចនៅតាឃ្លីមិនមានរបស់ឬមិនមានអីវ៉ាន់ត្រូវចិត្តឲ្យទិញឬយ៉ាងម៉េចបាទคำว่าถูกใจถูกใจ ប្រែថាត្រូវចិត្តត្រូវចិត្តបាទต่อไปครับ
คุณหนูออนเขาเป็นคนช่างเลือกนะ คุณหนูออนเขาเป็นคนช่างเลือกนะ คุณหนูออนเขาเป็นคนช่างเลือกนะ
คุณหนูออนเขาเป็นคนช่างเลือกนะคุณหนูออนเขาเป็นคนช่างเลือกนะអ្នកនាងអនគាត់ជាមនុស្សរើសច្រើនអ្នកនាងអនគាត់ជាមនុស្សរើសច្រើនបាទคำว่าเลือกเลือก ប្រែថារើសឬជ្រើសរើសបាទต่อไปครับ
พี่นี่ดูยกย่องนับถือเขาจังเลยนะ คุณหนูออน พี่นี่ดูยกย่องนับถือเขาจังเลยนะ คุณหนูออน พี่นี่ดูยกย่องนับถือเขาจังเลยนะ คุณหนูออน
พี่นี่ดูยกย่องนับถือเขาจังเลยนะ คุณหนูออน พี่นี่ดูยกย่องนับถือเขาจังเลยนะ คุณหนูออน បាទមើលទៅបងលើកតម្កើងគោរពគាត់ខ្លាំងណាស់អ្នកនាងអនមើលទៅបងលើកតម្កើងគោរពគាត់ខ្លាំងណាស់អ្នកនាងអនคำว่า ยกย่อง ยกย่อง ប្រែថាលើកតម្កើងលើកតម្កើងបាទนับถือ นับถือ ប្រែថាគោរពគោរពបាទต่อไปครับ
เรณู มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวเจ้านายพี่นะ เรณู มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวเจ้านายพี่นะ เรณู มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวเจ้านายพี่นะ
เรณูมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวเจ้านายพี่นะ เรณูมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวเจ้านายพี่นะ เรณูវាត្រូវតែអញ្ចឹងឯងព្រោះថាគាត់ជាកូនស្រីចៅហ្វាយរបស់បងណា เรณูវាត្រូវតែអញ្ចឹងឯងព្រោះថាគាត់ជាកូនស្រីចៅហ្វាយបងណាคำว่าอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ប្រែថាអញ្ចឹងឯងអញ្ចឹងឯងបាទเจ้านาย เจ้านาย ប្រែថាចៅហ្វាយចៅហ្វាយឬមេបាទต่อไปครับ
อย่าคิดมากเลยนะ พี่กับเขาอ่ะไม่มีอะไรกันหรอก จริงๆ อย่าคิดมากเลยนะ พี่กับเขาอ่ะไม่มีอะไรกันหรอก จริงๆ อย่าคิดมากเลยนะ พี่กับเขาอ่ะไม่มีอะไรกันหรอก จริงๆ
อย่าคิดมากเลย พี่กับเขาไม่มีอะไรกันหรอก จริงๆ อย่าคิดมากเลย พี่กับเขาไม่มีอะไรกันหรอก จริงๆ កុំគិតច្រើនពេក បងជាមួយគាត់មិនមានអ្វីនោះទេ ការពិតណាកុំគិតច្រើនពេក បងជាមួយគាត់មិនមានអ្វីនោះទេការពិតណាបាទคำว่าอย่าคิด อย่าคิดបាទប្រែថាកុំគិតកុំគិតបាទបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងរៀនតែប៉ុណ្ណេះសិនសន្យាជួបគ្នានៅក្នុងឱកាសក្រោយបាទសូមអរគុណขอบคุณครับ។